สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 686 นะครับในภาพสวยๆ26 รายการมันนำเสนอนะครับพร้อมรายการ1ของสะสมนะครับ1รายการเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลยแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับบ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOOIM2 นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ตี 4:30 เอ้ยตี 4ไม่เกินตี 4:30นะครับหรือว่า late ยังไงก็ไม่เกินตี 5นะครับของทุกๆวันนะครับลงทุกวันนะครับ ถ้า ครั้งไหนไม่ลงก็จะแจ้งมาอีกทีนะครับเดี๋ยวเรามารับ <laughs> ฟังรับชมกันเลยนะครับ EP ที่ 686 พันกันไปหมดแล้วลิ้น รายการที่1นะครับ พระสมเด็จนะครับนี่ เนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านมากเลยนะครับปึกปักเลยนะครับนี่ เป็นรายการที่1นะครับ มีคราบลักนะบางๆนะครับบางๆนะครับหมายเลขที่1หมายเลขที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็สวยงามนะครับมีคราบกุนะครับครั้งนี้มีคราบกุนะครับ มีคราบกุนะครับ รายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงพุทธคุณเลยนะครับพระองค์นี้มีแก่น้ำมันนิดๆนะผมดูว่ามีแก่ผงแก่น้ำมันนิดๆนะครับ ออกมีน้ำมันตั้งอิ๋วนิดๆนะครับอาจจะเป็นพระเกจินะครับแต่ท่านใดนี้ผมไม่ทราบนะครับรายการที่3นะครับ รายการที่4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเก่านะครับมีคราบกุนะครับเป็นคราบกุสีแดงๆเลยนะครับ ออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ พระมีคราบกุนะครับพระรายการที่4นะครับ รายการที่5เป็นพระสมเด็จนะครับ เล็กลงมานิดหนึ่งแต่พิมพ์ทรงแบบนี้เรียกกันเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับรุ่นแรกนะครับ แต่สภาพผ่านการใช้นะครับสมเด็จหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ อันนี้ผมพอรู้จักนะครับแต่สภาพไม่สวยนะครับรายการที่5รายการที่6เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะครับเป็นพิมพ์วัดเจดนะครับครั้งนี้ ผมว่าเนื้อจัดจ้านมากเลยนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ ค่อนข้างจะปึกปักเลยนะครับนี่ เนื้อหาพิมพ์ทรงซุ้มแข็งแรงนะครับฐานดูคมชัดลึกดีนะครับเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่7เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระกุแน่นอนนะครับนั่งฐาน2ชั้นนั่งแบบนี้ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับด้านหลังนี้เหมือนมีรอยกระเทาะนะครับเจ้าของเขาหยอดกาวไว้นิดๆนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นพระที่ไหนนะครับพระมีกระเทาะนิดนึงนะครับมุมนี้นะครับมุมนี้นะ นี่นะครับถ้าพลิกหลังมาอยู่ซ้ายมือเรานะครับ ถ้าพลิกหน้ามาก็อยู่ขวามือเรานะครับด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับรายการที่7กระเทาะนะครับรายการที่8เป็นพระมเหสวนนะครับเนื้อชินนะครับเลี่ยมกรอบแปะตังนะครับผมดูว่าไม่ใช่เงินนะครับคล้ายๆแปะตังหรือว่าสังกะสีประมาณนั้นนะครับ เป็นรายการที่8พิมพ์มเหสวนนะครับ รายการที่9เป็นพระลีลายืนนะครับลีลายืนแบบนี้เป็นลีลายืนเม็ดขนุนนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงก็ ค่อนข้างเก่านะครับพิมพ์ท่านจะงอๆนิดนึงนะครับนี่นะครับงอนๆนิดนึงนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับกำแพงเพชรนะครับหมายเลขที่9หมายเลขที่10เป็นดินเก่าเลยนะครับค่อนข้างเก่าเลยนะครับลงรักนะ รักแดงเลยนะครับด้านหน้าเป็นผงสุพรรณนะครับ แต่ว่าด้านหลังแปลกตรงที่ว่า เป็นก้นหอยแบบนี้นะครับแปลกมากเลยนะครับแต่ลงรักค่อนข้างเก่านะครับ ผมไม่มีข้อมูลเลยนะครับว่านี่คือเป็นพระอะไรนะครับแต่รักแดงเลยนะครับ เนื้อค่อนข้างละเอียดนะครับ เป็นรายการที่10นะครับรายการที่11เป็นพระปิดตาองค์จะใหญ่นิดนึงนะครับเป็นเนื้อผงล้วนนะครับ ด้านหลังมีตัว ยันแบบนี้นะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ ค่อนข้างจะองค์โตนะครับสูงประมาณนิ้วครึ่งเลยนะครับความกว้างของหน้าตักอยู่ประมาณ1นิ้วนะครับค่อนข้างองค์โตนิดนึงนะครับแต่ไม่ทราบที่นะครับพิมพ์ทรงเก่าดีนะครับเนื้อผง เป็นรายการที่11นะครับ รายการที่12ก็ องค์ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนิดนึงนะครับ เป็นเนื้อผงล้วนนะครับออกผงกระดูกเลยนะครับด้านหลังมีรอยลานนะครับเนื้อผงจัดมากนะครับทางนี้ องค์ใหญ่นะครับเป็นรายการที่12เป็นปิดตานะครับ สูงนะครับนิ้วครึ่งนะครับ เกินนิดหน่อย ความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ นิ้วเศษๆนะครับหรือว่า3เซนกว่าๆนะครับค่อนข้างองค์ใหญ่นะครับเป็นภาพปิดตาเนื้อผงนะครับ รายการที่12นะครับรายการที่13สูงประมาณนิ้วเศษๆเหมือนกันนะครับเป็นปิดตานะครับเนื้อผงนะครับลงรักนะครับครั้งนี้แปลกนะครับแล้วก็มี จานหลังยันหลังแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์ลึกนะครับพิมพ์ทรงแปลกตาดีนะครับเป็นหมายเลขที่13นะครับ หมายเลขที่14ก็เป็นพระปิดตานะครับ แต่นี้เป็นแบบกลมนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับลงรักนะครับไม่ทราบที่นะครับแต่มีความเก่านะครับหมายเลขที่14นะครับ หมายเลขที่15เป็นพระขุนแผนอุ้มไก่นะครับ ด้านล่างมีกุมารนอนแบบนี้นะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับเป็นเนื้อดินเลยนะครับด้านหลังเขามีเขียนนะครับแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับเพราะวัดอะไรนะครับ เขามีเขียนนะครับเป็นเนื้อดินลงรักนะครับเก่านะครับ ขุนแผนอุ้มไก่นะครับเป็นหมายเลขที่15หมายเลขที่16ก็เป็นผ้าเนื้อผงนะครับ เล็บมือนะครับเล็บมือพระผงวัดใหม่ปากบางนะครับเป็นพระกุนะครับพระกุเนื้อผงนะครับวัดใหม่ปากบางนะครับนี่ รายการที่17เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเสมาชินราชนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นวัดไหนนะครับคุ้นๆนะว่าเป็นสายทาง วัดอุบลนึกถูกจะเป็นทางราชบุรีหรืออะไรสักอย่างนะครับนี่ ประมาณนั้นนะครับผิดถูกขออภัยนะครับไม่รู้แน่นะครับเป็นหมายเลขที่17นะครับ หมายเลขที่18อันนี้ค่อนข้างจะสวยงามแน่เลยนะครับนี่ ท่านใดเห็นก่อนนี่โชคดีมากเลยนะครับเพราะเนื้อหาค่อนข้างเก่าจัดนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณนะครับชิ้นออกเนื้อเขียวเลยนะครับเหลืองอมเขียวนะครับ ไม่ได้ตัดช่อนะครับ เดือยยาวมากเลยนะครับในพระค่อนข้างมีความเก่านะครับในเนื้อมีเหมือนเม็ดแร่ฝังนิดๆนะครับ เป็นหมายเลขที่18นะครับผมได้มายังไงผมไลฟ์ไปอย่างนั้นเลยนะ หมายเลขที่19เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพระเนื้อผงพิมพ์แบบนี้นั่งบัวแบบนี้ก็น่าจะเป็นสายวัดกิ่งแก้วพิมพ์หลวงพ่อเผือกนะครับ เป็นหลวงปู่เผือกนะครับ นั่งแบบนี้น่าจะเป็นบัวเลยนะครับน่าจะเป็นเขาเรียกพิมพ์บัวเลยนะครับหมายเลขที่19นะครับ หมายเลขที่20เป็นพระนางพญานะครับนางพญาแบบนี้เป็นตัดแบบนี้หลังยันดวงแบบนี้เล่นกันเป็นอาจารย์ถนอมนะครับปี14นะครับพิษณุโลกนะครับหมายเลขที่20นะครับ นางพญาอาจารย์ถนอมนะครับหมายเลขที่21เป็น เจ้าพ่ออะไรสักอย่างผมไม่ทราบนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับลงชาติค่อนข้างเก่านะครับตะไบก้นนะครับ เป็นเจ้าพ่ออะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับนี่นะครับ ถ้าท่านใดรู้จักนี่ผมว่าเขารู้จักเลยนะครับแต่ผมไม่รู้จักนะครับ เอามือจับเข่านะครับมือจับเข่านี่เขาเรียกว่าเป็นเซียนอะไรผมไม่ทราบนะครับหมายเลขที่21นะครับ หล่อโบราณเก่านะครับหมายเลขที่22เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับปู่แหวนยืนนะครับ เหรียญมีประสบการณ์นะครับเหรียญนี้ นี่นะครับเหรียญค่อนข้างจะ ปึกปักเลยนะครับเนื้อหาจัดแต่ว่าสภาพผ่านการใช้มานะครับด้านหน้าก็จะสึกนิดหน่อยนะครับหมายเลขที่22หมายเลขที่23เป็นเหรียญกลมนะครับ เป็นพระแก้วมรกตนะครับเหรียญกลมไม่มีหูแบบนี้นะครับด้านล่างมีเขียนเป็นเขาเรียกบล็อกอะไรนะครับ อะไรเป็นภาษาจีนนะครับมีเขียนขอบนี้นะครับมีเขาเขียนนะแต่ว่าผมอ่านไม่ออก นี่นะครับมีเขียนขอบนะครับเป็นเหรียญกลมแบบนี้นะครับ เป็น พระแก้วมรกตนะครับหมายเลขที่23ครบ23รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ24 25 26เป็นรายการพิเศษนะครับองค์ละ300บาทกับ1ของสะสมก็300บาทเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับหมายเลขที่24นะครับเป็นครุฑนะครับแต่อันนี้เขาบอกเจ้าของบอกว่าเป็นเรซินหลวงตาเมานะครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับเลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เลยนะครับแต่สวยงามดีนะครับครุฑสีแดงนะครับ เขาบอกว่าเป็นเรซินนะครับ อันนี้เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับหลวงตาเมานะครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นศิษย์หลวงปู่ดูนะครับนี่รายการที่24นะครับรายการที่25เป็นพระกุเนื้อดินเก่านะครับยืนประมาณ2นิ้วนะครับส่วนสูงหลังเรียบแบบนี้ เป็นพระล่วงยืนนะครับกุไหนนี่ผมไม่ทราบนะ สูง2นิ้วครึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับพระดูแข็งแรงบึกบึนดีนะครับหนานะครับมีน้ำหนักนะครับ พระเนื้อดินค่อนข้างละเอียดนะครับนี่หมายเลขที่25นะครับ หมายเลขที่26เป็นพระลีไอ้นี่อะไรนะพระโคนสมอนะครับพิมพ์ห้อยพระบาทนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับนี่ค่อนข้างเก่านะครับเป็นเนื้อชินเก่าเลยนะครับแก่ตะกั่วนิดๆนะครับห้องนี้ ส่วนสูงนะครับพิมพ์ห้อยพระบาทนะครับส่วนสูงอยู่ที่2นิ้วนะครับ อุ้ยรวยแล้วเป็นนะครับ ส่วนสูง2นิ้วนะครับหน้าตักจะอยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะครับ หน้าตักจะอยู่ที่ประมาณ1นิ้ว ไม่ถึงดีนะครับอยู่ที่ประมาณ2เซนกว่าๆใกล้ๆนิ้วนะครับสูง2นิ้วนะครับ เป็นรายการที่26นะครับ โคนสมอพิมพ์ห้อยพระบาทนะครับเนื้อชินนะครับแกะตะกั่วนะครับ ครบนะครับ1ถึง23องค์ละ200บาท24 25 26องค์ละ300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับส่วนนี้ เป็นรายการเสริมขึ้นมานะครับเป็นรายการของสะสมเป็นหินนะครับ เป็นหินนะครับสวยนะครับนี่ หินมีเม็ดใหญ่2เม็ดแล้วก็เม็ดเล็ก4เม็ดนะครับเป็นหิน ผมว่าเขาทำสวยดีแล้วเจ้าของโม้เป็นหินอะไรสักอย่างผมลืมไปแล้ว นี่เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับพร้อมเป็น ห้อยได้นะครับค่อนข้างเย็นดีนะเย็นเยียบเลยเนี่ย ครบนะครับ26รายการกันหนึ่งของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ